ปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง ยังจะยืนนิ่งอยู่ทำไมอีก ยังไม่รีบทายาให้พวกข้าอีก ไร้ประโยชน์จริงๆ ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
เฮ้ยเจ้ายังไม่รีบมาอีกหรือ อึดอัดยืดยาดนัก
ฉันจะทำอะไร
เจ็ดหาง เจ้ากลืนกินจริงและโลหิตของบุรุษมาตั้งมาก เคยคิดหรือไม่ว่า วันหนึ่งอาจจะต้องมาตายในเงื้อมือของข้า
ไม่นะ
นั่งไรประโยชน์ น้องหญิงหนึ่งหาง อย่านะ ขอร้องเจ้าละพี่หญิง ถึงตาท่านแล้ว ไม่นะ
หลิงหวิน เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมข้าจำได้ว่าเย่ชิงอุ๋ยนางแวะมาหาด้วยล่ะ นาง
ตอนข้าเจอท่านก็มีท่านแค่คนเดียวนะ ไม่เห็นคนอื่นเลย ไม่ต้องคิดมากแล้ว ดื่มยาก่อนเถอะ
อ๋อ
ดูสิข้านี่ซุ่มซ่ามจริงๆทำยาของใส่ท่านหมดแล้ว ไม่ได้ลวกใส่ท่านใช่หรือไม่
เราข้าสอบขุนนางได้แล้ว ข้าจะ กลับมาสู่ขอเจ้า
ท่านจะยอมยกหัวใจของท่านให้ข้าหรือไม่
<laughs> ยินยอมอยู่แล้วสิ เจ้าต้องการอะไร ข้าก็ให้เจ้าได้หมด
อย่างนั้น ท่านจะยอมตายเพื่อข้าใช่หรือไม่
ขอแค่ข้าได้ทำเพื่อเจ้า ข้าก็ทำได้ทุกอย่าง โดยไม่เสียดาย
ไม่ต้องกลัวนะ อีกไม่นานมันก็จะผ่านไป คุณชายสวีรีบหนีเร็ว
ลิงอิน
หลิงหวิน
ขอร้องท่านปล่อยเขาไป
ไม่ ข้าจะบอกเจ้าให้ ดวงใจของข้า ข้าจะต้องเอามาให้ได้
หลิงหวิน
คุณชายสวีรีบไปหาเย่ชิงวีแล้วอย่ากลับมาอีก
หลิงหวิน ข้าจะกลับมาช่วยเจ้า
อย่าไปนะ กลับมา อย่าไป กลับมา
จอมยุทธหญิงเย่ เย่ชิงอุย จอมยุทธหญิงเย่ เย่ชิงอุยอ้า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  อ้า
จะตามหาข้าเหรอ
ท่านหมายความว่า นางใช้ทุกวิธีในการเข้าใกล้ข้า ก็เพื่อดวงใจเจ็ดทวารดวงนี้ของข้าเหรอ
ขอแค่มีใจดวงนี้ ถึงจะทำให้นางสมปรารถนา และออกจากกายเนื้อของหลิงอินได้ มิฉะนั้น นางก็จะเหมือนถูกจองจำไปชั่วนิรันดร์ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ คนที่อยู่ในกายเนื้อจะออกมา พรุ่งนี้ข้าจะส่งเจ้ากลับไปที่หน่วยปราบปีศาจคนที่นั่นจะดูแลเจ้าอย่างครบครัน
ไม่ ข้าจะไปเมืองตรงนี่
สุยวันเหลียง ข้าจะไม่สนใจเจ้าก็ได้ปล่อยให้เจ้าถูกปีศาจจิ้งจอกล้วงปอดควักหัวใจไปซะ
จอมยุทธหญิงเย่น่าจะเคยรักใครสักคนมาก่อน
ตั้งแต่ที่ข้าจำความได้ ก็อยู่กับอาจารย์เพื่อศึกษาวิชาปราบปีศาจมาตลอด ไม่เคยรู้มาก่อนว่ารักคืออะไร แล้วก็ยิ่งไม่อยากจะรู้ด้วย
มีหน้าถ้าถึงมีสีหน้าเย็นชาตลอด
แบบนี้ไม่ดีตรงไหน ไม่มีห่วงและไม่เจ็บปวด แล้วก็ยิ่งไม่ต้องร้องไห้อีกด้วย
แต่มนุษย์มีความอบอุ่นในตัวนะท่านสัมผัสไม่ถึงหรือไง
เรื่องของข้าจะไม่ต้องเข้ามายุ่ง
ในเมื่อท่านไม่เข้าใจความรัก ท่านก็ยิ่งไม่อาจจะเข้าใจ ใจของข้าที่ต้องการไปช่วยหลิงอิน
หลิงอินเป็นปีศาจนะ
ปีศาจก็ส่วนปีศาจนางก็คือนาง ถ้านางไม่ได้ช่วยข้าเอาไว้ ข้าก็คงตายไปนานแล้ว
น่าขันนัก เจ้าคิดว่าหลายวันมานี้ ผู้ที่อยู่ข้างกายเจ้าคือนางหรืออย่างไร
ข้ารู้ว่านางคือปีศาจแปลงกายมา แต่ข้าก็สัมผัสได้ว่า นางยังคงอยู่เสมอ จอมยุทธหญิงเย่ ขอบใจท่านมากนะ
เจ้านี่มันช่างน่าสมเพชเสียจริง โดนบุรุษหลอกลวงมาแล้วครั้งหนึ่ง กลับยังเชื่อคำพูดจากปากบุรุษอีก
เขาไม่เหมือนกับคนอื่น
เลิกทำตัวใสซื่อสักที ตั้งแต่หนึ่งหางถึงเก้าหาง ข้าพบเจอมาแล้วนับพันปี บุรุษนิสัยใจคอเป็นแบบไหนข้าเข้าใจดีกว่าใครทั้งนั้น ลิงเอ๋อ เป็นเด็กดี เชื่อฟังนะ ไปเถอะ ไปควักดวงใจของเขามา ไปควักหัวใจของเขามาไปควักหัวใจของเขามาไปควักหัวใจของเขามา ไปควักหัวใจของเขามา
เจ้าปีศาจจิ้งจอกสุยวันเหลียงเข้าเมืองมาแล้ว
เข้ามาคนเดียวหรือ
เจ้าค่ะ
น่าสนใจดีนี่
หลิงหวิน หลิงหวิน
ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ท่านควรมารีบกลับไปซะ
ไม่ ข้าจะช่วยเจ้า
ท่านคือมนุษย์ พวกนางคือปีท่านจะช่วยข้าได้อย่างไร
ไปที่หน่วยปราบปีศาจกับข้าที่นั่นมีผู้มีฝีมือมากมายจะต้องเอาปีศาจออกจากกายของเจ้าได้แน่
จริงๆแล้วก็ไม่ต้องลำบากขนาด ท่านแค่ต้องสละดวงใจของท่านก็พอแล้ว
เจ้า
แย่จริง ทำไมต้องกลับมาด้วย
ข้าคือมือปราบปีศาจกำจัดปีศาจคือภารกิจของข้า
我是捉妖师，降妖除魔是我的使命。
หนึ่งหาง เจ้าแข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ข้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วไม่ดีหรือ
จะเป็นคนฆ่าหกหางกับเจ็ดหาง
สมแล้วที่เป็นแปดหาง เสียดายที่เจ้ารู้ช้าเกินไป
เจ้าไม่อยากฆ่าข้า ใช่หรือไม่ สิ่งที่ติดค้างเจ้าเอาไว้ ข้าตอบแทนหมดแล้ว สุยเวินเหลียงอยู่ที่ใด
จะเดาดูสิ สิพี่ใหญ่
ในที่สุดข้าก็ชนะเจ้าครั้งหนึ่งสักที
หน่วยปราบปีศาจก็ไม่เท่าไหร่นี่ เทียบกับวินเฉินจือเมื่อปีนั้นแล้ว ยังห่างไกลกันมาก
ยังเหลือข้าอยู่
ในที่สุดเจ้าก็มา ดูเหมือนดิงวินจะไม่ได้รอคนผิด
เจ้าต้องการดวงใจเจ็ดทวารของข้าไม่ใช่เหรอ ข้าให้เจ้า
จะมาช่วยพวกเขาใช่หรือไม่
ดวงใจข้าแลกกับชีวิตของพวกเขา การแลกเปลี่ยนนี้เจ้าไม่เสียเปรียบ
ข้าคิดมาตลอดว่าเจ้าก็เป็นแค่หนอนหนังสือ คิดไม่ถึงว่าจะอาจหาญถึงเพียงนี้ ได้ ข้ารับปากเจ้า
สุยวันเหลียง เจ้าโง่หรืออย่างไร ถ้านางได้ดวงใจของเจ้าไปก็ไม่มีใครฆ่านางได้แล้วนะ
ข้าคิดว่าคุณชายสวีเข้าเมืองไปให้ความช่วยเหลือได้ ศิษย์น้องเจ้าอย่าเพิ่งบุ่มบาม ข้าไม่ได้จะฆ่าเขาเสียหน่อย
ท่านคิดจะใช้เขาเป็นเหยื่ออีกแล้วเหรอ
ถ้าช่วยนางได้ ข้าก็ยอมเป็นเหยื่อ
ไม่ต้อง ข้าใช้ตุ๊กตากระดาษได้แต่มันอยู่ได้แค่เวลาหนึ่งก้านธูปเท่านั้น
ข้ารู้ว่าข้ากำลังทำอะไรอยู่ ข้าไม่เสียดาย จอมยุทธหญิงเย่บอกว่าถ้าปีศาจจิ้งจอกได้ดวงใจเจ็ดทวารของข้าไปก็จะออกไปจากกายของหลิงหวิน มันจริงหรือไม่
จะพูดเช่นนี้ก็ได้
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เอาดวงใจข้าไปแลกชีวิตของหลิงหวินเถอะ
เจ้ารู้หรือไม่ว่าตัวเองกำลังพูดอะไรอยู่
จากประสบการณ์ของท่านหลังจากปีศาจจิ้งจอกได้ดวงใจข้าไปแล้วพวกท่านจะฆ่านางได้ไหม
ยามที่ปีศาจจิ้งจอกออกจากกายเนื้อของมนุษย์ จะเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุด และก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเราในการลงมือด้วย
สมแล้วที่เป็นดวงใจเจ็ดทวารที่ข้าคอยติดตามมาหลายปี นี่มัน ใครก็อย่าคิดจะทำร้ายข้าได้แม้แต่ปลายเล็บ
เฮ้ย
<laughs> ปีนั้นแม้แต่วินเฉินจือก็ฆ่าข้าไม่ได้ พวกเจ้าก็ทำได้แค่ฝันกลางวันเท่านั้น
ความตายมาเยือนแล้ว ยังพูดจาโอหังเหลือเกินนะ ค่ายกลกลุ่มดาวหมีใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ศิษย์พี่ใหญ่ ตอนนี้เข้าใจถึงความเจ็บปวดแล้วหรือไม่
เราพูดปากสักที
ตอนที่เจ้าฆ่าพวกเขา เคยคิดถึงความเจ็บปวดของพวกเขาบ้างหรือไม่
แคว้นราชินี
ครั้งก่อนบอกว่าหลังดวงจิตของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางแตกกระจายไปหลิงอินที่ถูกนางสิงร่างก็กลับมาที่เมืองตงหนีเปลี่ยนเมืองตงหนีกลายเป็นแคว้นราชินีจากนั้นไม่นานหลิงอินก็คลอดลูกสาวทิ้งคำสอนจากบรรพบุรุษที่ว่าอย่ามีรักกับบุรุษบนโลกเอาไว้แล้วจึงกระโดดแม่น้ำจือหมูฆ่าตัวตายจากนั้นมาแม่น้ำจือหมูก็กลายเป็นแม่น้ำต้องสาบจากนั้นลูกสาวของหลิงอินก็คือเป็นจักรพรรดินีของแคว้นราชินีพริบตาเดียวก็ผ่านไปแล้วหลายสิบปีได้ยินว่าดวงใจเจ็ดทวารที่ฝากฝังอยู่ในกายเนื้อของผู้บริสุทธิ์และดีงาม
ทำไมถึงมีนักบวชมาได้
สี่คนนั้นหน้าตาแปลกมากเลยอะ
ดวงใจเจ็ดทวาร